สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องพ่อสีคนเดิม มื้อนี้วันที่
ที่สาม
วันที่สาม ตุลาหกสี่ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งควายงามพ่อสีนะครับมื้อนี้ โอ้พ่อควายมาใส่นอครับนี่
มาสกไก่อยู่ครับ
อ่า มันใหญ่คักแท้
ใหญ่ตัวเส้นใหญ่เส้นสูงเส้นยาว
อ่ากกหางแหม
หางก็ใหญ่หางก็งาม
เป็นกระดานเลยถ่ายมันพี่น้อง
ไทยงามครับไทยงาม
อ่า
ขาก็ใหญ่เรียบงาม เดี๋ยวหยดหยด
ใส่ลูกมันครับ
ลูกมันตัวนี้ตัวแต่ว่าลูกเป็นตัวเถิกเด้อ
อืม ลูกเถิกเนาะ
ครับ
ลูกก็เลี่ยมโตดีอยู่ครับ
ลูกตัวดี
สูงมีซ้ำแม่แล้ว
ห่วย อีกเดือนสองเดือนสูงซ้ำกันใหญ่กว่ากับแม่
ครับ แม่มันสูงเท่าไหร่ครับพ่อ
แม่มันสูงร้อยสี่สิบสองบวกครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันท้องอีกไปแล้วครับ
ท้องแล้วครับ
ใส่พ่อได้ไหมครับ
ใส่บุ้มไว้ครับ
มีใบเนาะ
ครับ
นี่นะครับเบิ่มพันล้าน
ครับ ที่ห้าเดือนแล้วล่ะ
ครับ มึงรอบตัวจักหน่อยกันครับ
ครับ
เหยียดดีขาดี
ตัวดีแข้งขาดี
กวนก็ดี
ขวนดี
นี่เขาบอกนี่เขาว่าสันปะคอข้อปลาเค็ง
แม่นี่แหละนี่แหละข้อไปเข่ง เล็กใหญ่ข้อใหญ่
หนา หนาใหญ่กระบาลงามเลยพี่น้อง
แม่นกระบาลในปานหัวรวด
ครับท้องอ่อง
มาซื้อมาพี่ตัวนี้แหละงามคักห้วย แม่ก็ใหญ่ อันน้ำเลี้ยงดีนี่หลังนี่ปูสาดนอนก็ได้
ผมว่าร้อยสี่สิบกว่าพุ่นแล้วครับ
ร้อยสี่สิบสองบวก
อืม บาดนี้ เฮาฮ้องไว้เท่าใดครับค่ามัน
ประมาณสิบเจ็ดห้าพันละ
สิบเจ็ดห้าพัน
แม่น
โอ้ย
ต่อรองได้คือเก่า
สมัยถูกแท้
ห่วย มันซื้อซื้อขายถากตัวพอสี
อืม
มันเป็นจังสั้น พอขายขายรถนะ
ครับ
มีแน่ก็ขายเลย บ่ว่าให้เมียมือเป่าขันมา